เอ้พวกนายฉันจะพามาดูอะไรนี่ เป็นเมนูที่ฉันชอบมาก สวัสดีครับแม่
ขายดีครับ
แม่ขายยังไงครับ
อันนี้สามลูกสิบบาทครับ
นี่ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่านี่คืออะไร นี่คือกล้วยปิ้งนะครับ เมนูที่ผมชอบมากๆนะครับ กินกับนมได้นะแม่เนาะ
ได้
จุ่มนมเนาะขายยังไงนะครับแม่ครับ
สามลูกสิบบาทค่ะ
สามลูกสิบบาท เอาซาวบาทครับซาวบาทก็คือยี่สิบนะครับ
มันสุกนะ <laughs> มันยังไม่
ครับพี่มานี่
มันยังไม่สุกนะ
ครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่ของดีของอร่อยนะครับ เนี่ยกินกับนมได้นะครับสุดยอดมาก นี่แล้วก็มีปิ้งไก่ด้วยนะครับ พิกัดนี้ใครๆก็รู้นะครับ ตรงแยกอ่าเขาเรียกอะไรนะแม่ตรงนี้
สามแยกหนองอ้อ
สามแยกหนองอ้อนะครับ ก่อนที่ผมจะไปดูไอสถานที่ออกกำลังกายนะครับ นี่แยกไปเลี้ยวขวานะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ ทีเด็ด โอเคครับ ขอบคุณครับ